แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว GJ นะครับ GJ นะครับ สัญญาณนั้นเกิดการทำสัญญาณ low ใหม่นะครับของเมื่อวานนี้ ตรงจุดนี้ขึ้นมาได้นะครับทำให้เรามองตลาดวันนี้นะครับ จะเล่นแนวโน้มทางฝั่งเทรนขาลง ก็จะให้ความสำคัญนะครับกับโซนแนว ต้าน swing high นะครับที่ราคา 188.29 กับโซนแนวต้านราคาอยู่ที่ 188.575 นะครับ เราจะรอสัญญาณเนี่ยขึ้นมาทดสอบที่โซนแนวต้านก่อนครับ ทดสอบที่โซนแนวต้านที่ 1 หรือว่าขึ้นมาทดสอบที่โซนแนวต้านที่ 2 แล้วรอสัญญาณ Signal PA Sell นะครับเมื่อมีสัญญาณ Signal PA Sell เราจะ sell คำสั่งลงมา เก็บ TP ที่ราคา 187.147 stop loss ก็จะอยู่ที่โซนราคา 188.908 นะครับ นี่เป็นแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว GJ นะครับ